สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาซ้อมหมากรุกกับหนูนิชานะครับผม แต้มนี้นะครับเป็นแต้มที่เกิดจากการแข่งขันกระชับมิตรเชียงใหม่ครั้งที่1นะครับที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับ จังหวะนี้นะครับสีดำเนี่ยเพิ่งเดินบิชอปนะครับจาก B6 ไปกิน queen ที่ตำแหน่ง D4 นะครับแล้วตาหนูนิชาเดินครับผม นิชาเดินแต้มไหนดีครับ
เรือดีหนึ่งไล่บิชอป
นิชาเดินเรือ D1 ไล่บิชอปนะครับซึ่งก็เป็นแต้มที่ดีนะครับคราวนี้เนี่ยคู่ต่อสู้ของหนูนิชานะครับซึ่งเป็นยอดนักหมากรุกคนหนึ่งนะครับผม เหมือนกับหนูนิชาที่เป็นยอดนักหมากรุกเหมือนกันนะครับเพราะหนูนิชาเพิ่งเรียนหมากรุกได้1ปีนะครับ ได้ประมาณ1ปีครบรอบช่วงเดือนเมษามีนาเมษาที่ผ่านมานี่แหละครับเพราะน้องนิชาเพิ่งย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วก็ได้เรียนหมากรุกอย่างจริงจังกับครูอ้วนนะครับผมแต้มนี้คู่ต่อสู้นะครับเดินเรือมา E8 ครับผมคู่ต่อสู้ของหนูนิชาเนี่ยนะครับไปแข่งหมากรุกทั่วประเทศแทบทุกรายการในประเทศไทยเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่หนูนิชายังเล่นไม่เป็นนะครับผมแต้มนี้เดินดีมากครับคู่ต่อสู้มีแผนอะไรครับหนูนิชาครับ
ถ้าเราใช้เรือกินบิชอปเขาจะใช้เรือ
เขาจะทำยังไง
เช็ค
เรือเช็คแล้วหนูนิชา
เราใช้บิชอปบัง
แล้วคู่ต่อสู้ทำไง
เขาจะเอาบิชอปมาตานี้
ทำให้เกิดติดการ checkmate ใช่ไหมครับไม่สามารถหาตัวมาผูกที่บิชอปตำแหน่ง F1 ได้นะครับหนูนิชาก็จะโดน checkmate ใช่ไหมครับดังนั้นแต้มนี้นิชากินได้ไหมครับย้อนกลับครับผม ย้อนกลับครับผมย้อนกลับย้อนกลับ ดังนั้นแต้มนี้นิชาจึงทำยังไงครับแต้มที่เกมจริงที่นิชาเดินแต้มไหนครับ เดินเรือมาผูกเบี้ยนะครับซึ่งเป็นแต้มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะทำให้ตัวใหญ่ผูกตัวเล็กนะครับแล้วก็การ เอาตัวหมากมาใช้งานติดขัดนะครับผมคราวนี้นิชากับครูอ้วนเนี่ยก็ มาถอดแต้มกันนะครับจนเจอว่าแต้มที่ดีที่หนูนิชาหน้าเดินคือแต้มไหนครับผมหนูนิชา แต้มนี้เดินบิชอปมาที่ตำแหน่ง F4 เพื่ออะไรครับผม
ให้เขากินบิชอป เอ้ย ให้เขากินเบี้ย B4 แต่เราได้กินเบี้ย B7
เอาใหม่นะครับให้เขาใช้บิชอป D4 ไปกินเบี้ยอะไรนะครับ
B2
ใช่ไหมครับแล้วหนูนิชาจะกินเบี้ยตัวไหนครับ
B7
ใช่ไหมครับเราแลกกันคนละตัวแต่ตัวหมากของหนูนิชาใช้งานได้นะครับผมลองเดินเลยครับผม หนูนิชาเดินบิชอปมา บิชอปไปกินหนูนิชาทำยังไงครับผม ดีมากครับผมคู่ต่อสู้ก็หนีบิชอปมาตาไหนครับเพื่อผูกเบี้ย G7 นะครับผมอาจจะโดนบุกหนักที่คลอง7นะครับแล้วหนูนิชาก็ใช้บิชอปกินใช่ไหมครับคู่ต่อสู้ของหนูนิชาทำยังไงครับผมก็ต้องใช้อะไร ใช้บิชอปกินแล้วหนูนิชาทำยังไงครับผม
ยึดครองเจ็ด
แต้มนี้นะครับเป็นแต้มที่ตำแหน่งหมากเท่ากันนะครับโดยที่ตัวหมากทั้งสองฝั่งใช้งานได้ถ้าเกิดสมมุติเราเป็น
หรือว่ายึดแนวนอนเจ็ด
แต่สีขาวเนี่ยก็สีขาวอาจจะดูว่าได้เปรียบนิดๆคือสีดำต้องเดินถูกตลอดนะครับ
และถ้าสีดำเดินเรือมาแลกเรือเราจะใช้บิชอปกินได้
สีขาวเดินง่ายกว่านะครับดังนั้นนะครับแต้มนี้การแก้ปัญหา เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเนี่ยนะครับทำให้ตัวหมากใช้งานได้เอาตัวหมากมาใช้งานได้ก็เป็น
แต่ ถ้าเขาเดินเรือมาแลกเรือหนูจะเดินเรือกินเพราะว่า ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่า simplification
โอ้ simplification นะครับผมยอดเยี่ยมมากเลยครับผมก็เราก็จะต้องแก้ตำแหน่งหมากนะครับที่ติดให้ถูกวิธีนะครับแล้วเราก็จะเดินง่ายนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย